น้องอลิสค่ะ นั่งเฝ้าพี่แพนด้าแบบมีความสุขเลยนะคะทุกคน เอ๊ะใบของแม่มีความสุข ที่ได้อยู่ข้างพี่แพนด้าค่ะทุกคน วันนี้แพนด้านอนกับแม่อีกวันนะคะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ดูทุกคนดูน้องอลิสค่ะ ค่อยๆย่องย่องย่องค่ะ เดี๋ยวพี่ด้านอนนะคะ นี่พี่ด้านอนแต่ไวเลยนะคะเพื่อน ดูน้องอลิสค่ะ ค่อยๆค่อยๆค่ะดูอีใบค่ะทุกคน นางมีความสุขทุกคน น้องอลิสไม่ร้องเลยค่ะ เขาได้อยู่กับพี่แพนด้าไงคะ นอนกอดพี่แพนด้าเวลาพี่แพนด้าหลับ อยากกอดเขานั่นน่ะไม่กล้าเข้ามากอด โอ้ยมียุงได้ไงเนี่ยฮะ ด้าก็หลับพูดเลยค่ะทุกคนเอ้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน นอนเนี่ยนอนกับแม่เนี่ย มีความสุขค่ะทุกคน นี่ ไม่กินข้าวกันเหรอนี่ลูกฮะ ไม่กินข้าวกันเหรอคะอลิสจ๋าลิส ลิส ลิสคะ ลิสคะอลิส เอ้ยอยากนอนกอดพี่ด้าเลยที่ไม่กล้ากอดเขาเหรอไม่กล้ากอดเขาเหรอคะลูก กลัวเขาเตะกอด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 หน่อยกอดหน่อยพี่ด้ากอดน้องหน่อยดิลูก กอดน้องหน่อยเร็วได้เร็วกอดน้องนิดหน่อยเร็วกอดกอด <laughs> กอดกอดเราไม่กอดค่ะ ไม่กอดเลย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะอีใบ อ้อนค่ะอ้อนพี่ด้าทุกคน อ้อน แย่งที่นอนแม่แต่พี่ด้า กินที่นอนแม่ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็คิดถึงเด็กๆอยู่นะเมื่อกี้ คิดถึงพี่ม้า คิดถึงซานต้า แล้วก็คิดถึงแมกนัมก๋วยจั๊บอยู่ค่ะทุกคน แต่เมื่อกี้ก็ดูกล้องอยู่ แล้วก็ นอนกันสบาย แม่ก็สบายใจค่ะ เด็กๆปลอดภัย ถ้าอยู่ในห้องกันสบาย ใช่ไหมคะน้องอลิส ใช่ไหมคะ อลิสมีความสุขใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะลูก บอกแม่ดิใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คนสวย คนสวยมีความสุข มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน มีความสุขเนาะ โคตรมีความสุขเลยค่ะทุกคน สิ่งไหนที่เรามองแบบไม่มีความสุข เราก็มองผ่านเลื่อนผ่านใช่ไหมคะทุกคน ถ้าสิ่งไหนทำให้เรามีความสุข เราโคตรมีความสุขเลย ดูพี่ด้าที่นอนเนี่ยดูนี่ตัวมันเนี่ยยาวเหยียดเลยค่ะทุกคน นอนทับผ้าห่มแม่ด้วยนะคะ แม่ก็ต้องห่มผ้าให้เนี่ยพี่ด้านอนทับผ้าห่มมาตัวยาวเลย <laughs> หมานี่หมา จมูกมันดิทุกคน คิดว่าจะไม่นอนนะคะทุกคนนางก็นอนอยู่ ไม่ร้องหรอกบ่นตอนกลางวันบ่นหน่อยโดนแม่หลอกไงแม่บอกว่าจะพากลับบ้าน ให้แม่ทำงานบ้านเสร็จก่อนใช่ไหมคะ พี่ด้าโดนแม่หลอกค่ะทุกคน <laughs> นางก็บ่นลงไปบ่นแม่แม่ทำกับข้าวในครัว โอ้ยพี่ด้าบ่นไม่หยุดเลยค่ะเพื่อนๆเอ้ย บ่นแม่แม่ครับแม่ครับนางอยากกลับบ้านไงคะบ่นจนหลับแล้วก็นางก็ขึ้นมาตามน้องอลิสใช่ไหมคะน้องอลิสไม่อยากกลับค่ะเพื่อนๆ น้องอลิสดันไม่อยากกลับบ้านนะคะทุกคนไม่อยากกลับที่ทำงานแม่ค่ะ น้องอลิสอยากอยู่นี่เพราะน้องอลิสอยากอยู่กับพี่แพนด้าไงคะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะปลุกให้กินข้าวก่อนค่ะทุกคน หรือจะให้นอนก่อนดี ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณนะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะ ช่วงนี้จะไม่ได้เห็นไอ้พวกแสบๆนั่นนะคะทุกคน อาจจะเป็น ไม่รู้แม่ดูก่อนว่า แม่จะหยุดยาวไหมพักยาวไหม ไม่ค่อยดีด้วยค่ะเดี๋ยว ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับพี่ด้าสวัสดีครับสิลูกด้า สวัสดีครับ ไม่ได้ยินเสียงนะคะถ้ามาอยู่กับแม่เนี่ยไม่ได้ยินเสียงหรอก หมา ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ โย้ย นี่น้องลิศ เกิดพี่ด้าแล้วค่ะ มีความสุขเขาล่ะ บาย